สบายดีสบายดีเพื่อนๆ ที่เขามาเบิ่งช่อง Palame สาวลาวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้จะพามาเบิ่ง ต้มปลากดน้อยเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็ข้างหม้อเนาะพี่น้อง ข้างหม้อเอาน้ำใส่มันพดแล้วเอา หัวสิงไคเอาข่าใส่เนาะพี่น้องข่านี่แล้วแต่ผู้มักบางคนก็บ่ใส่เนาะพี่น้องบางคนก็ใส่แต่หัวสิงไค แล้วก็ใส่บักพริกลงหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องให้มีสีสันจักหน่อย อันนี้เฮ็ดแบบสไตล์สาวลาว Palame เด้อพี่น้องเด้อสไตล์บ้านๆ เอาใบขามลงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ อ่ะอันนี้เอาใบขามลง เอาใบขามลงเนาะพี่น้อง ใบขามอ่อนๆต้มปลากดใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องโอ้ยสดน้ำโกโก้มันละคักแท้ๆพี่น้องเอ้ย คักปานหยัง เอ้าพดได้ใจอีหลีพี่น้อง โอ้ย ใบมะขามก็ใส่บ่เบิดพี่น้องอ่ะๆเอาลงอีกก่อนจักบาทเด้ออ่ะ พดคักแล้วบ่พี่น้อง พดคักแล้วก็ เอาปลาลงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มปลากดน้อยคักๆพี่น้องเอ้ย เอาปลาลงเลยเนาะพี่น้องเนาะปลาก็สิสีงามๆแหน่จักหน่อยอ่ะ บ่หลายดอกพี่น้องกินสองคนพี่น้องก็เลยประมาณนี้แหละ ต้มปลากดสดน้ำโกโก้พี่น้องเอ้ย คักปานหยัง ถ้าน้ำพดอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้ำพดอีกจักหน่อยปลาเปื่อยแล้วเราจั่ง เอาผักขะแยงลงเนาะพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งให้ ช่อง Palame สาวลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆที่เขามารับฟังรับชมจั่งใด Palame ก็สิไปช้าหรือไปไว Palame ก็ไปตอบ ทุกคอมเมนต์แวะทุกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช้าแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ช้าแหน่ก็ไปแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พดแล้วพี่น้องเริ่มพดแล้ว จักหน่อยจักหน่อยพี่น้องอดใจรออดใจรอ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำ Palame สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลากด สดน้ำโกกโกกพี่น้อง ต้มปลากดเบียดแจ่วก็ได้พี่น้อง แล้วแต่ แล้วแต่ท่านได้มักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ Palame นี่แม่นมัก ต้มปลากดเบียดแจ่ว แล้วก็ซดน้ำโปโกะเนาะพี่น้องเนาะ กดแห้งแล้วพี่น้อง รออีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อัดฝาหม้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยเนาะให้พดแห้งๆกว่านี้ก่อนให้ปลาเปื่อยก่อนจึงมา ว่ากันอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ บัดนี้สิมาปรุงเนาะพี่น้องเนาะแป้งนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายอ่าใส่ สิบวง บวงอันนั้น บวงสอนซ่าเนาะพี่น้องเนาะ เต็มบวงใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบัดนี้ก็สิใส่เกลือแหน่เนาะพี่น้องเนาะน้อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ ใส่เกลือน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องบ่น้อยแล้วเต็มเปี่ยมเพราะว่ามัก คนลาวใต้มักเค็มจะหน่อยพี่น้อง <laughs> สีเข้มๆเนี่ยพี่น้อง บัดนี้ก็สิใส่ ใส่ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกใส่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะให้มันหอม ต้มส้มบ่มักปลาแดกปานใดเนาะพี่น้อง โอ้ยผดคักปานหยังทานก็สิคักปานหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ เตาก็เตาประหยัด ใส่ปลาแดกน้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาแดกน้อยหนึ่งพอให้มันหอมเนาะพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆสาวลาว Palame เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มาเบิ่งกันอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ กะว่ามันสุกแล้วเราจั่งใส่ผักขะแยงเนาะพี่น้อง เอาผักขะแยงลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงเลยเลย ใส่ผักขะแยงบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ไปเก็บเอาอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงก็สิประมาณครึ่งทุ่งนี่แหละพี่น้องครึ่งทุ่งเนื้อทุ่งนาหนึ่งพี่น้องจั่งใดส่ำนี้ <laughs> เว้าไป Palame ก็ดีประมาณไร่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าใส่สีหลายๆแหน่เพื่อให้มันหอมพี่น้องเพราะว่ามักหอมแหน่จักหน่อย เฮ็ดหยังเพิ่นก็มักหอมดอกซะ Palame เพิ่น มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ยาม ยามเที่ยงพี่น้องสดน้ำโกโกโอ้ยคักปานหยัง เบียดแจ่วกินกับมะเขือโอ้ยคักคักคักสไตล์สาว Palame จะมากินกับมะเขืออ่อนพี่น้อง คักสุดโอ้ยฮอดคันนี้ก็ซีมเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย แซ่บกับหมองพี่น้อง ยกโปะแถมก้อยเลยอย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พร้อมกดกระดิ่งให้สาวลาว Palame แหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคักปานหยังพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆฮอดคันนี้ก็สิฮอดตักใส่ถ้วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตักใส่ถ้วย ป๊าดเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องต้มปลากดร้อนๆสดโกโก แจ่วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นแจ่วกินกับต้มปลากดเนาะพี่น้องแล้วก็มีมะเขืออ่อนแล้วก็ มีหมักถั่วเนาะพี่น้อง กินกับต้มปลากดสดน้ำโกโกกเนาะพี่น้องเนาะส่วนที่ ผักเนาะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็มัก หลายๆผักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ Palame ก็ มื้อนี้ก็สิมีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะในตู้เนาะก็เลยกินซ้ำมีพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สิหมดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่า Palame สาวลาวเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า